หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย
วันนี้พบกันสุขใจพันฉันได้พบเธอโอลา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 โอลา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  สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้เด็กๆก็กลับมาพบกับคุณครูพิมพ์นะคะ วันนี้ เด็กๆลองดูรอบๆตัวครูพิมพ์สิคะ หิมะโปรยปลายลงมา เด็กๆคิดว่าตอนนี้ครูพิมพ์มีความรู้สึกอย่างไรเอ่ย ร้อน หรือหนาวคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ตอนนี้ครูพิมพ์หนาวมากๆเลยเด็กๆสังเกตเห็นจากอะไรคะ นอกจากหิมะที่โปรยปลายลงมาคุณครูพิมพ์ก็ยังแต่งชุดเสื้อแขนยาวมีผ้าพันคอทำให้ร่างกายของครูพิมพ์อบอุ่นนะคะ ฤดูหนาวนะคะจะมีอุณหภูมิที่ลดลงนะคะเลยทำให้อากาศเย็นนะคะซึ่งฤดูหนาวมันก็มีทั้งประโยชน์ และ โทษ ของฤดูหนาวเดี๋ยวเด็กๆไปดูประโยชน์ของฤดูหนาวกันเลยนะคะว่าฤดูหนาวมีประโยชน์อย่างไร ฤดูหนาวนอกจากจะมีสภาพอากาศที่เย็นแล้วก็ยังทำให้พืชผักผลไม้มีการเจริญเติบโต ที่ไว ทำให้พืชผักผลไม้เหล่านี้มีความสวยงาม อย่างเช่น กะหล่ำปี กระเทียม ขึ้นฉ่าย แตงโม องุ่น ส้ม สตรอเบอรี่ มาดูโทษของฤดูหนาวกันนะคะเด็กๆ เด็กๆทราบแล้วว่าฤดูหนาวเนี่ยมีอากาศที่เย็นใช่ไหมคะ เมื่ออากาศเย็นนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายของเรามีอุณหภูมิต่ำ สามารถทำให้เราเจ็บป่วยได้ง่าย นอกจากที่ทำให้เราเจ็บป่วยแล้วนะคะ มีผลต่อมนุษย์เราแล้วนะคะ ก็ยังมีผลต่อสัตว์สิ่งมีชีวิตเล็กๆนะคะ อย่างเช่น หนูนา ค้างคาว สัตว์เหล่านี้นะคะ ไม่สามารถที่จะออกหาอาหารในช่วงฤดูหนาวได้ จึงทำให้สัตว์เหล่านี้ต้องจำศีลอยู่ในบ้านหรืออยู่ในรังของสัตว์ชนิดนั้น เด็กๆรู้ถึงประโยชน์และโทษของฤดูหนาวกันไปแล้วใช่ไหมคะ อ่า ฤดูหนาวเนี่ยมีสภาพอากาศที่เย็นนะคะ มันก็ทำให้ผักผลไม้นะคะ ของเราเนี่ยมีความสวยงามนะคะ นี่คือประประโยชน์ของฤดูหนาว แต่ฤดูหนาวก็จะมีโทษเช่นเดียวกัน โทษของฤดูหนาวคืออะไรคะลูก เมื่อมีอากาศเย็นก็จะทำให้ร่างกายของเราเป็นยังไงคะ เจ็บป่วยได้ง่ายขึ้นนะคะ นอกจากจะมีผลต่อมนุษย์เราแล้ว มันก็ยังมีผลต่อสัตว์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
สำหรับวันนี้คุณครูพิมพ์ก็ฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กิจกรรมต่อไปกันเลยค่ะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
พละงานในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพที่กำหนดให้ พร้อมวาดต่อเติมภาพตามจินตนาการนะคะ งานชิ้นที่สองในวันนี้นะคะ ในหนังสือแบบฝึกภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆ เปิดไปในหน้าที่หกและหน้าที่เจ็ดนะคะ ให้นักเรียนเขียนวงกลมล้อมรอบภาพที่ตรงกับคำศัพท์ให้ถูกต้อง แล้วระบายสีให้สวยงาม ก่อนอื่นเรามาฝึกอ่านคำศัพท์กันก่อนนะคะ
E Y E eye ตา E A R ear หู M O U T H mouth ปาก H A N D hand มือ F O O T foot เท้า N O S E nose จมูก
เรามาดูคำศัพท์ในข้อที่หนึ่งกันนะคะ E A R ear ear หมายถึง หู ให้เด็กๆวงกลมภาพที่เป็นหูนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ H A N D hand hand คือ มือ วงกลมไปภาพมือนะคะ ข้อที่สามนะคะ F O O T foot หมายถึง เท้าค่ะ ให้เด็กๆวงกลมเลยนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ N O S E nose หมายถึง จมูกนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ E Y E eye eye ให้เด็กๆวงกลมนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ M O U T H mouth อ่ะให้ลองให้เด็กๆวงกลมเองนะคะ เมื่อเด็กๆวงกลมเสร็จทุกข้อแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพที่เด็กๆเฉพาะที่เด็กๆวงกลมนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว ให้ถ่ายภาพส่งกับคุณครูประจำชั้นของตนเองนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูพิมพ์ฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย